สำนักกุ้ยหยุนโอ้สถานที่นี้คือสถานที่ฝึกยุทธงั้นเหรอเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีผู้คนที่มาฝึกเพื่อที่จะผันตัวไปเป็นเซียนกันสินะนี่สินะคือพลังยุทธโปรดรอสักครู่นะสหายว่าแต่เจ้ามาที่สำนักมีธุระใดหรือ เช่นนั้นเจ้าคือเฟยอี้สินะยอดเยี่ยมเลยผู้อาวุโสจั่วสั่งให้ข้ามาต้อนรับเจ้าอ่ะเอาละข้ารอเจ้ามานานแล้วหุบเขาหมอกเป็นสถานที่อันอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยทรัพยากรน่าเสียดายที่สำนักของเรามุ่งเน้นแต่ดาบมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เรื่องการทำสวนหรือการทำไร่ซึ่งถูกทิ้งร้างมานานแล้วขณะนี้ผู้อาวุโสจั่วอยู่ที่ยอดเขาหลักกำลังหารือเรื่องสำคัญกับผู้อาวุโสคนอื่นอยู่เขาสั่งให้ข้ามอบยันพิเศษสำหรับหุบเขาหมอกนี้แก่เจ้าเมื่อเจ้าเดินทางมาถึงแล้วและตั้งใจจะพาเจ้าไปที่นั่นด้วยตนเองในภายหลังน่ะมีผู้คนอีกมากมายอยู่ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นกันเหรอสำนักกุ้ยหยุนกำลังรับสมัครสมาชิกใหม่น่ะพวกเขาทั้งหมดเป็นนักบำเพ็ญเพียรพเนจรที่มาสอบคัดเลือกนะพวกเราค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากนะมีเพียง1หรือ2ใน10เท่านั้นแหละที่จะถูกเลือกนะเนื่องจากผู้อาวุโสจั่วเลือกเจ้าเป็นการส่วนตัวเจ้าจึงไม่ต้องเข้ารับการทดสอบใดๆโปรดรอข้าอยู่ที่หน้าหอใหญ่สักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวข้าจะไปรายงานท่านหัวหน้าให้เอาละไปที่หอใหญ่นะเอ้ยเขาหายตัวได้ด้วยโอ้โห นี่มันสุดยอดไปเลยอ่ะนี่พวกนายมาสอบกันแล้วเนี่ยช่างน่าชื่นนะพี่รมจริงนะโอ้จี้เหยาหัวโอ้น่ารักเหลือเกินอ่ะข้ามีนามว่าเฟยอี้น่ะสวัสดีเจ้าก็มาที่นี่เพื่อเข้าสำนักกุ้ยหยุนด้วยงั้นหรือเจ้าดูสงบนิ่งและผ่อนคลายและดูเหมือนจะมั่นใจว่าเจ้าจะสอบผ่านไม่กังวล ข้าถูกกำหนดให้มาเป็นสมาชิกอยู่แล้วน่ะ <laughs> ฮ่าก็ขอให้เจ้าโชคดีในการสอบแล้วกันดูเหมือนเขาจะไม่เชื่อด้วยนะเฮ้ยนั่นอะไรอยู่บนฟ้าน่ะเฮ้ย
众人话间，
ในขณะที่ผู้คนกำลังพูดคุยสีสันของฟ้าดินก็ได้เปลี่ยนไป
突然天地变色，电闪雷鸣，
มีฟ้าแลบและฟ้าร้องกึกก้องแผ่นดินเริ่มสั่นไหว
随即地动山摇，火雨天降，
ฝนเพลิงตกลงมาราวกับว่าเป็นจุดสิ้นสุดของโลกใบนี้โอ้โหนั่นมันอุกกาบาตหรือเปล่าเนี่ยอุกกาบาตขนาดใหญ่ตกลงที่ยอดเขาหลักของภูเขาจื้อหยุนที่อยู่ไม่ไกลภายในพริบตาภูเขาทั้งลูกก็หายไป
宛如末日来临一般。巨大的陨石砸向不远处的紫云山主峰，顷刻间，整座山峰化有
โอ้มันรุนแรงเหลือเกินนะ
风
ยอดเขาโดยรอบพังทลายโดยฝนเพลิงพร้อมกับอาคารหลายร้อยหลังของพวกสำนักกุ้ยหยุนที่ถล่มลง
也在火雨的冲击下摇摇欲坠。放眼望去，归云派的上百座楼阁尽数崩塌。
โอ้โห นี่มันแย่แล้วเลยไม่ได้ฝึกวิชาเลยอ่ะในช่วงเวลานั้นลำแสงประหลาดสลายปกป้องผู้ฝึกตน
一发之际，几道奇异的光芒护住了山门散修，
ที่ประตูเอาไว้มีเพียงตอนนั้นเท่านั้นที่ความกลัวจางลงและพวกเขาก็หนีลงจากเขาขณะที่พวกเขายืนมองไปด้วยความตกตะลึงชายหนุ่มในชุดคลุมของสำนักกุ้ยหยุนก็ล่วงลงมาจากฟากฟ้า
众人这才反应过来，匆匆逃到山下。一众散修惊魂未定之时，有一人从空中跌落下来，看装束似乎是归云派的弟。众人面面相觑，
ผู้คนจ้องมองด้วยความงุนงงและไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรจนกระทั่งชายคนหนึ่งรีบวิ่งผ่านพวกเขาไปเขาดูร้อนรนและรีบลงไปยังด้านล่างของสมาชิกกุยหยุนที่บาดเจ็บ
不知如何是好。此时，一道身影从远处匆匆赶来，为遍体鳞伤、昏迷不醒的归云身旁，面露焦急。
นี่มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือเขาชื่อว่าอะไรอะหยางจื้อฉินเหรอพี่เสี่ย นี่เกิดอะไรขึ้นกับท่านน่ะ พี่เสี่ย พี่เสี่ย เสี่ยหวนเถินเหรอเสี่ยวข้าอย่าตกตะลึงนักเลยอ่ะข้าสงบนิ่งแล้วก็คิดเอาใช่แล้วแบบนี้แหละข้าคือหยางจื้อฉินน่ะ และตอนนี้พวกเราให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือได้โปรดไปตามหาหมอได้เลย ท่านหมอซุนน่ะอาศัยอยู่ที่หุ้ยชุนถังทางตะวันตกของเมืองข้าจะส่งพี่เสี่ยไปยังโรงเตี๊ยมซันเซ็ตก่อน โปรดไปเรียนเชิญหมอซุนมาด้วยโดยเร็ว ว่าแต่ไอโรงเตี๊ยมซันเซ็ตนี่ชื่อมันไม่เข้ากับบริบทของจีนเลยนะ ไปตามหอก่อนที่นี่น่าจะปลอดภัยแล้ว ทุกคนปลอดภัยหรือไม่พวกเราปลอดภัย โอ้แม่นางจี้เหยาหัวก็รอดมาได้เหรอเนี่ยอะไรเดี๋ยวข้าต้องไปตามหาท่านหมอก่อนแล้วนะ ท่านหมออยู่ทางตะวันตกก็น่าจะเป็นฝั่งนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า นี่ไงท่านหมอซุนจริงๆด้วย เจ้าดูรีบร้อนนะ เจ้าต้องการอะไรอ่ะท่านหมอฟังเหตุการณ์ทั้งหมดตุ๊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 โอ้งั้นข้าต้องรีบเตรียมอุปกรณ์พยาบาลไปช่วยเขาแล้วอ่ะเอาละเราส่งท่านหมอไปแล้ว ว่าแต่โรงเตี๊ยมคือที่นี่หรือไม่ ใช่แล้วที่นี่แหละ ตอนนี้เขาอยู่ที่ห้องซ้ายสุดของชั้น2โอเค ห้องซ้ายสุดของชั้น2นี่จะมาบำเพ็ญเพียรเป็นเซียนสักหน่อยเนี่ยอยู่นี่โอ้โห ท่านหมอซุนอาการของเขาเป็นอย่างไรบ้างอ่ะเสี่ยไม่ใช่คนธรรมดา แม้เขาจะบอบช้ำภายในอ่ะแต่เขาไม่ได้อยู่อันตรายถึงชีวิตหรอกนะข้าคิดว่าในช่วงเวลาสำคัญเขาใช้พลังทั้งหมดเพื่อฟื้นฟูร่างกายของเขาแล้วอ่ะซึ่งช่วยชีวิตเขาเอาไว้ข้าได้ทำการรักษาเบื้องต้นให้เขาแล้ว แต่บาดแผลของเขาลึกและรุนแรงข้าเกรงว่าจะต้องใช้ ครึ่งเดือนหรือมากกว่านั้นเพื่อฟื้นสติอย่างน้อยในที่สุดเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ข้าหวังว่าพี่เสี่ยจะผ่านพ้นไปได้นะพลังวิญญาณบนภูเขากำลังปั่นป่วน ไม่มีใครที่นี่แข็งแกร่งพอจะเข้าใกล้ได้จนกว่ามันจะสงบลง เมื่อมันสงบลงใครต้องขึ้นไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับสำนักบ้าง โอ้โห ที่นี่ดูเหมือนจะพังยับไปเลยสำนักของเราไม่เหลืออะไรแล้ว เราแน่ต้องทำการฟื้นฟูสำนักแห่งนี้ โอ้ไม่นะ ดูท่าแล้วช่างเป็นภารกิจที่ยาวนานมันหายไปทุกอย่างทุกคนข้าเคยได้ยินจากพี่ชายคนโตสำนักว่าในอาคารส่วนใหญ่เป็นของสำนักกู้หยุนตั้งแต่อยู่บนภูเขาทางเหนือข้าไปที่ขอบผาและไม่มีอะไรเหลือเลย มันถูกรื้อถอนจนสิ้นซาก ใครจะรอดชีวิตไปได้ พี่ชายเสี่ยอยู่ในอาการโคม่าและไม่ฟื้นขึ้นมาในเร็วๆนี้ และทุกคนที่เหลือก็จะตายกันหมดแล้วข้าขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียเจ้า ใช้ข้าช่วยอย่างไรดีข้าในความจริงอะข้าไม่ได้เป็นสมาชิกของสำนักกู้หยุนหรอกข้าเป็นเพียงผู้ฝึกตนเร่ร่อนน่ะที่พยายามอย่างหนักเพื่อให้คู่ควรกับการเข้าร่วมกับพวกเขาอ่ะแต่พวกเขาไม่เคยปฏิบัติต่อข้าเขาทำเหมือนกับข้าเป็นคนนอกอ่ะและบัดนี้หายนะได้เกิดขึ้นกับพวกเขาแล้วด้วยโชคดีบางอย่างพี่เซี่ยเหวินเถียนเกือบจะเอาชีวิตรอดมาได้และได้รับการช่วยเหลือจากพวกเราแล้วใครจะเริ่มกระบวนการฟื้นฟูและช่วยพี่เซี่ยฟื้นฟูร่างกายได้หากไม่ใช่พวกเรา ดังนั้นข้าตั้งใจจะอยู่อย่างน้อยก็จนกว่าบิเซียจะฟื้นคืนมาโอ้จะเป็นคนที่รักในคุณธรรมเหลือเกินนะข้าขอถามได้หรือไม่ว่าท่านมีความเกี่ยวข้องกับสำนักกุ้ยหยุนอย่างไรท่านเฟยพอดีข้าแค่ผ่านมากำลังจะเข้าทดสอบนะโอ้ข้าเคยสิ่งนี้มาก่อนมันเป็นของผู้เฒ่าจัวอย่างแท้จริงอ่ะข้าไม่เคยรู้เลยว่าท่านได้รับโอกาสเช่นนี้สายข้าถึงแม้ว่าสำนักกุ้ยหยุนจะช่วยจะเหลือแต่ซากปรักหักพังอ่ะแต่ท่านยังคงรักษาสัญญาไว้ท่านเฟยผู้เฒ่าจัวผู้ถูกเกี่ยวกับตัวท่านน่ะถึงแม้ว่าทุกคนจะรวมตัวกันที่นี่เพื่อเข้าร่วมสำนักกุ้ยหยุนหลังจากสิ่งนี้เกิดขึ้นข้าสงสัยว่าพวกเขาจะมีใครยินดีที่อยู่ช่วยแล้วก็ฟื้นฟูมันไหมนะข้าจะถามพวกเขาให้เจ้าเองนะนี่มันเป็นเรื่องของข้าหรือไงเนี่ยโอ้มันน่ากลัวมากเลยหากพลังลึกลับนั้นไม่ได้ปกป้องพวกเราในเวลานั้นเราคงจะเหลือเพียงแต่เถ้าถ่านใช่มันคือพลังแห่งเทพเลยนะเว้ยที่ปกป้องพวกเองออกมาอย่างกับข้าจะเข้าไปสำรวจให้ลึกกว่านั้นทุกอย่างกลายเป็นซากปรักพังและเราไปไกลไม่ได้อะเราไม่พบใครเลยข้ากลัวว่าสำนักกุ้ยหยุนคงเฮ้ยยังไม่สิ้นซากเว้ยใจเย็น โอ้เขาวางแผนที่จะรักษาท่านเซียแล้วก็บูรณะสำนักกันเหรอ ฉันก็ว่ามันก็ดีนะไม่ว่าที่นี่หรือที่อื่นก็ไม่มีความแตกต่างสำหรับข้าดีฝึกตนอยู่แล้วดังนั้นข้าจะช่วยอยู่แล้วอ่ะข้าก็จะช่วยด้วยข้าก็อยู่ด้วยโอ้หลี่เหมิงซิงเหรอน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเอาละทุกคนดูเหมือนว่าจะอยู่ช่วยนะแล้วฝั่งนี้ล่ะเอาละฝั่งนี้จะช่วยด้วยไหมเอาละฝั่งนี้ก็ช่วยอุ้ยท่านพวกนี้ก็จะช่วยนะช่วยหาวัสดุให้ด้วยโอเคดูเหมือนว่าทุกคนจะช่วยนะที่นี่คือหุบเขามายาเฮ้ยหุบเขามายาอยู่ส่วนไหนเนี่ยทำไมไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นเลยน่าจะเป็นส่วนที่เขาบอกว่าเป็นดินแดนแห้งแล้งบนเขาที่แบบไม่มีใครมีความรู้พอที่จะมาปลูกไร่ปลูกสวนแน่ๆเลยอะท่านคิดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างไรภูเขาแม่น้ำล้อมรอบทำให้ที่นี่เหมาะสมอันนี้ฝึกพลังใจกับพลังจิตเหรอ ที่นี่มันเหมาะกับการฝึกตนนะเขาว่ามันควรจะได้พลังจิตอะโอ้โหท่านช่างเฉลียวฉลาดจริงนักสัมผัสพลังวิญญาณที่นี่อย่างได้ไงได้อะมันจะได้แบบเฮ้ยเผื่อเสริมสร้างกำลังภายในของเราเอาละข้าไม่กลัวแล้วนะที่จะนอนกลางแจ้งอะมาเราต้องเริ่มจากการซ่อมแซมบ้านแถวนี้ก่อนข้าจะมอบขวานเล่มนี้ให้ท่านมาข้ามีขวานแล้วได้เวลาข้าต้องเก็บเกี่ยวนี่ตัดต้นไม้ก่อนเลยโอ้โหนี่เป็นจอมยุทธต้องตัดต้นไม้เอ้ยตัดหญ้าติดหญ้าอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวถางก่อนถางก่อนอันนี้หน่อไม้เฮ้ยหน่อไม้ต้องการจอบต้นไผ่นี่ตัดไม่ได้เดี๋ยวนะตัดก่อนตัดไม้ก่อนนี่เรียบร้อยข้าจะถางมันให้หมดเลยอ่ะมาน่าจะได้พอแล้วเอาไปท่อนไม้10ท่อนเอาละโอ้โหเขาช่วยเราโอ้โหสร้างบ้านโอ้โหสร้างเป็นกระท่อมขึ้นมาขอ2ทีเสร็จแล้วเหรอเนี่ยไวเหลือเกินมันสุดยอดจริงๆเลยสำหรับท่านที่ฝึกตนมาเป็นเซียนนะข้าคิดว่าข้าทำได้ดีแล้วนะขอบคุณมากท่านหยางเจอตอนนี้ข้ามีที่นอนแล้วอ่ะแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะพักท่านมาเถิดเรามาเริ่มงานในทุ่งนากันเถอะโอ้โห ไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนเลยเว้ยเราต้องมาโอ้โหมาถางดินต่อเลยเนี่ยมาก็ให้เราไปถางหญ้าต่อพรวนดินโอ้โหพรวนดินมาถึงก็ให้พรวนดินเลยพรวนดินนี่ไงเป็นไงข้ามีพรสวรรค์ไหมล่ะสุดยอดไหมจะมาฝึกเป็นจอมยุทธกลายมาเป็นชาวสวนแล้วเนี่ยแหมมันบอกว่าข้าเคยเป็นชาวนามาก่อนหรือเปล่าMP เหรอมานา ข้าเกิดในครอบครัวชาวนาไม่มีใครรู้จักเฮ้ยนี่ดิ stamina +5มันต้องอย่างนั้นค่าความอึดถึกทนของข้าโอ้ท่านผู้เฒ่าจัวพูดถูกต้องเกี่ยวกับตัวท่านอ่ะนี่คือเมล็ดข้าวสาลีปลูกลงในดินที่ไถไว้แล้วได้เบยมาข้าจะปลูกข้าวสาลีปึ๊บหว่านลงไปโอ้นี่ต้องหว่านทีละรูเลยเหรอโอ้โหข้าจะหมดขอหว่านก่อนเอาหว่านลงไปหว่านเสร็จแล้วดูผ้าต้องรดน้ำชัวร์มีสปริงเกอร์ไหมยุคจอมยุทธนี่มันจะมีสปริงเกอร์ให้เราไหมทำได้ดีมากเลยถึงเวลาเราพูดถึงกาน้ำแล้วเฮ้ยมันใช้คำว่ากาน้ำเว้ยขวานและจอบที่ค่ายท่านนั้นไม่ธรรมดาแต่กานี้นั้นยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเดิมอีกนี่มันคือกาน้ำเจ็ดสีหรือเปล่าที่มีความสามารถ7อย่างอ่ะเฮ้ยอย่าบอกว่าจริงเอาวะได้กาน้ำจริงได้เป็นน้ำเต้าโอ้โหสุดยอดเลย เฟยผู้ฝึกตนจะลดน้ำอย่างงุ่มง่ามแบบนี้ได้อย่างไรใช้พลังวิญญาณของท่านควบคุมการน้ำเพื่อเรียกเมฆฝนออกมาลดพืชสิฮะเมฆฝนได้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวมาลองฮึบฮึบคาถาฝนตกโอ้โหมาโอ้โหนี่เหรอสุดจัดโอ้โหเรียกเมฆฝนได้ว่ะสุดยอดค่อยสมกับเป็นแบบผู้ฝึกตนเป็นเซียนหน่อยอะเฮ้ยแม่สาวน้อยท่านคือใครล่ะเนี่ยอ๋อจี้เหยาหัวนี่เองหยางและเฟยข้าเห็นว่าพวกเจ้าก้าวหน้าไปมากแล้วในการปลูกข้าวสาลีนะใช่มันต้องใช้เวลาในการเติบโตและสุกงอมอ่ะซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีอาหารกินอ่ะวางใจเถอะท่านหยางข้ามีสมบัติที่ช่วยให้เรากินซาลาเปาร้อนๆได้คืนนี้เงินได้ไหมเงินนี่คือยันเก็บเกี่ยวเหรอยันเก็บเกี่ยวเอาใช้ตอนไหนเนี่ยใช้ยันเก็บเกี่ยวยันเก็บเกี่ยวลงมาปึ๊บใช้เงี้ยฮึบคาถามหาเวทเพิ่มโอ้โหโตโตโหโตแบบเร่งด่วนโอ้ยโตไวจริงอันนี้คือคาถาเร่งใช่ไหมจากนั้นก็เก็บเกี่ยวฮะเปิบโอ้โหต้องถอนทีละอันไม่มีคาถาเหรอไม่มีคาถาแบบถอนทีเดียวแม่อุตส่าห์เป็นจอมยุทธนี่คือจอมยุทธเด้แล้วเราก็จะเอาพวกนี้ไปทำเป็นแป้งซาลาเปานะฮะแล้วก็เอามาคืนท่านจี้เหยาหัวเพราะจี้เหยาหัวเป็นคนให้เราเอาละนี่ข้าวสาลีแล้วท่านอุ้ยขยันเก็บเกี่ยวมาอีก2แจ๋วเลยฮะเราสามารถเร่งโตได้แล้วก็ผ่านเวลามายามค่ำคืนโอ้โหท้องฟ้ามันช่างสดใสสุดสวยเอาล่ะทุกท่านเราต้องทำการฟื้นฟูสถานที่นี้ของเราซาลาเปาของโรงเตี๊ยมซันเซ็ตอร่อยมากอ่ะและเจ้าของยังให้เครื่องเคียงมาฟรีๆด้วยเราหาลือกันหน่อยแล้วกินกันเถิดเราเป็นเพียงผู้ฝึกตนเล่ร่อนอ่ะไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับกิจการสำนักโบชิแน่แล้วด้วยท่านหยางทุกคนมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมสำนักกุ้ยหยุนแล้วพวกอาจารย์มันตายหมดเลยหรือไงเนี่ยฮะในเมื่อเราตัดสินใจจะฟื้นฟูสำนักกุ้ยหยุนแล้วเราก็ไปถ่ายร่วมทางกันในอนาคตและเป็นพี่น้องกันฝุ่นฟันจางลงแล้วแต่ชาวบ้านในท่าเรือยังคงไม่สงบข้าจะพูดคุยกับพวกเขาในวันพรุ่งนี้นะและจะพยายามปลอบโยนพวกเขาด้วยเพราะเราจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากพวกเขาเพื่อฟื้นฟูสำนักอ่ะเฟยเป็นผู้มีความสามารถที่ผู้เฒ่าจัวเชิญมาด้วยตนเองท่านได้รับมอบหมายให้พัฒนาและดูแลหุบเขาหมอกเพื่อสำนักนะเราสามารถเก็บเกี่ยวข้าวสาลี ได้หนึ่งรอบในวันนี้แต่ทรัพยากรของเรามีน้อยมากเราต้องหาวิธีจัดการกับความต้องการในอนาคต เอาละวันนี้ข้าพบที่ตกปลาดีๆด้วยในทะเลสาบแห่งหุบเขาหมอกอ่ะข้าอาจจะไม่ใช่ชาวนาแต่ข้ารู้เรื่องตกปลาดีไม่น้อยเลยนะในเมื่อหุบเขานี้อยู่ด้วยความดูแลของท่านเฟยเรามากำหนดเวลาลองดูหากข้าจับปลาตัวใหญ่ได้ก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องอาหารได้นะนอกจากอาหารและพืชผลในหุบเขาหมอกแล้วอ่ะพวกเราต้องคิดถึงความต้องการระยะยาวของสำนักด้วยข้ามีความคิดเห็นเรื่องนี้มาตั้งแต่วันนี้แต่ในเมื่อมันเกี่ยวข้องกับหุบเขาเราควรพูดคุยกันเฟยสรุปไอ้เฟยเราไม่มีปากไม่มีเสียงเลยข้าช่วยเรื่องปัญหาไม่ได้แต่ข้าช่วยเรื่องฟื้นฟูได้ข้าจะไปตรวจกับสำนักความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอาคารสำนักกุ้ยหยุนในวันนี้เพื่อรอซ่อมแซมได้โอเคดูเหมือนว่าแต่ละคนก็จะมีทักษะความสามารถอะไรแตกต่างกันไปเขาให้เราไปพูดคุยกับเฉินหยวนโจกับจี้เหยาหัวเฉินหยวนโจกันมามีอะไรเพื่อนอ๋อดูเหมือนจะชวนเราไปตกปลานะคนนี้แล้วจี้เหยา
我干些什么呢？
看来要先说。
หัวล่ะโอเคดูเหมือนจี้เหยาหัวเนี่ยจะให้เราแบบ เอาของไปส่งให้ไปหาของมาส่งให้เขาอะ มอบเศษวิญญาณอะไรนี่แหละมาท่านหยางแล้วท่านหยางมีปัญหาอะไรไปท่านหยางไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่แบบว่ารับฟังปัญหาของเรามากกว่าเราเข้าบ้านนอนกันดีกว่านะโหนี่บ้านของเราจริงๆด้วยเอาล่ะถ้าท่านนอนหลับเนี่ยท่านจะฟื้นฟูพลังงานแล้วถ้ากระตื่นมา
重建归元派。
7 โมงเช้าในวันถัดไปแน่นอนอยู่แล้วข้าต้องนอนหยุดวันนี้โอ้โหพลังงานที่ข้ามีตอนนี้นี่พลังชีวิตพลังงานก็คือแถบสีเขียวนี่พลังวิญญาณน่าจะเกี่ยวข้องกับการใช้ skill นะเลยเช้าแล้วตรงนี้มีเสื้อผ้าข้าเปลี่ยนไหมไม่มีอ่ะอ้าวอรุณสวัสดิ์ท่านเฟยข้ารอท่านอยู่อ่ะข้ารู้ว่าการทำงานในไร่ทุกวันไม่ใช่เรื่องง่ายข้าจึงซื้อเมล็ดพันธุ์ชุดแรกมาให้กับท่านท่านเฟยโปรดปลูกมันโดยเร็วเถิดแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารของเราโอ้โหขอบคุณท่านมากเลยอ่ะข้าสามารถไถนาได้เหรอข้าลองหน่อยสิเอ้ยนี่อะไรอ่ะนี่เหรอวิญญาณฟึบฟื้นฟูจิตเฮ้ยอันนี้ฟื้นฟูจิตไม่ใช่แล้วข้าอยากถางตรงนี้บุกเบิกก่อนข้าสามารถฟึบบุกเบิกก่อนบุกเบิกเฮ้ยมีของตกด้วยอ่ะต้องการพั่วธรรมดาเดี๋ยวนะข้าต้องการพื้นที่อีกนิดนึงข้าสามารถพรวนดินด้วยฟึบฮึบเย้ นี่ไงอ๋อกดกลับเอามันพวนกลับจะไปพวนกลับเพื่อข้าก็นึกว่ากำลังภายในแต่ท่านต้องการพั่วเหรอข้าไม่มีพั่วนะเซเอาล่ะตอนนี้เรามีเมล็ดอยู่11เมล็ดเราจะปลูกทิ้งไว้ก่อนนะฮะนี่มี1ต้น มันหว่านแบบเร็วๆไม่ได้เหรอแบบใช้พลังภายในหว่านไปเงี้ยโอ้โหกว่าจะหว่านลงแต่ละช่องโอเคเราหว่านเสร็จแล้วมาพลังภายในฝนจงตก ตกดีมากดีมากโอเคฟึบมาต่อไปเราก็ต้องไปที่เอ้ยแม่นางเฮ้ยดูเหมือนว่ามีภารกิจเยอะอยู่เนี่ยอ๋อมีการให้ของขวัญเพื่อจีบสาวได้ด้วยอันนี้เรารอปลูกอยู่ยังไม่เสร็จฮะทะเลสาบอยู่ด้านไหนวะนี่วะทะเลสาบอยู่ด้านล่างด้านบนไม่น่าใช่เราต้องไปทะเลสาบก่อนท่าเรือที่ถูกทำลายนี่สะพานที่ถูกทำลายบ่อปลาน่าจะทางนี้นะอันนี้ซากบ่อปลาไม่มีแล้วเขาอยู่ไหนเนี่ยทะเลสาบของเขาเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอาดูไม่ได้โอ้ ท่านจอมยุทธเด้ท่านอยู่ไหนเด้อ๋อนี่ไงเจอแล้วอ๋อเจอท่านจนได้อะนี่เป็นที่ตกปลาที่ดีที่สุดใช่หรือไม่อะในทะเลสาบนี้มีปลามากมายเราโชคดีพอเลยได้อาหารพิเศษกันอีกมื้อนี่เป็นคันเบ็ดสำหรับท่านอ่ะการตกปลามีเคล็ดลับง่ายๆอย่ารีบดึงสายเมื่อทุ่นลงไปนั่นปลากำลังมองเหยื่อลอยทุ่นจมแล้วค่อยดึงโอเคได้เลยเพื่อนไม่ยากหรอกมาปุ๊บยัว โอ้โหจอมเวทสุดๆรอเราต้องรอทุ่นจมก่อนปึ๊กปึ๊กอย่ากระตุกอย่ากระตุกเล่นนี่จังหวะนี้นะดึง นี่กำลังภายในเป็นไงล่ะโอ้โหสถิติใหม่เหมือนปลายี่สกหัวโตนะ 48 จุดโอ้โหตัวใหญ่ตกดีตกดีพลังงานข้าเยอะตอนนี้ข้าไม่ค่อยมีอะไรด้วยพืชผักของข้าก็ยังไม่โตฮึบดึงดิดึงอ้าวโอ้คือถ้าดึงช้าก็ไม่ได้ คือจมปุ๊บต้องดึงปั๊บนะฮะอย่าปล่อยไว้นานปึ๊กปึ๊กปึ๊กลงเปล่าปึ๊กลงปึ๊กลงอุ้ยไม่ดึงไม่ดึงมันหลอกล่อมันหยอกเย้านี่หยอกเย้าเออน้องน้องต้องโดนพี่แล้วอุ้ยปลาขาวอ่ะปลาขาวนี่มันกินได้ใช่ไหมอุ้ยปลาสีส้มๆปลาสีส้ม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 เอาหน่อยอึ๊บได้แล้วปลาสีส้มปลาอะไรปลาสีส้ม มันปลาไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ที่จับอะแล้วมันกลายเป็นกบหมดอะเดี๋ยวเราลองส่งดูก่อนเอาละข้าจับปลาได้แล้วอะท่านโอ้นี่เราจะไปแจกจ่ายต่ออีกโอ้โหสุดยอดไปเลยกลายเป็นคนดีอีกไอ้วิญญาณอะไรนี่ก็คือไอ้หินวิญญาณนี่ไอ้เศษวิญญาณอะไรนี่ก็คือต้องเอาของไปขายเหรอน่าคิดน่าคิดขึ้นมาทันทีเฮ้ยนี่เก็บได้เก็บได้นี่ว่าโอ้เก็บได้แล้วหน่อไม้นี่ไงเก็บหน่อไม้ได้แล้วสุดยอดปะล่ะเราจะไปที่โรงเตี๊ยมโรงเตี๊ยมต้องลงไปทางไหนวะเนี่ยเดินลงไปตรงๆถึงไหมน่าจะต้องไปทางด้านขวาทางนี้หรือเปล่าน่าจะไปทางนี้นะไปทางท่าเรือใช่แล้วก็โรงเตี๊ยมโรงเตี๊ยมน่าจะอันไหนวะเฮ้ยลีเหมิงโอ้มีภารกิจตามข้างทางด้วยโอ้โหท่าเรือที่ก็โดนถล่มไปไม่น้อยเลยนะดูท่าแล้วใครต้องช่วยจัดการในส่วนนี้ตลาดและท่าเรือเป็นของเจ้าใครจัดการช่วยเหลือเองโอ้โหมีแบ่งงานกันเรียบร้อยด้วยแต่ว่าก่อนไปโรงเตี๊ยมอยู่ไหนวะน้องอันนี้บ้านของจี้เหยาหัวเอ้ยโรงเตี๊ยมอยู่ไหนเนี่ยข้าหาโรงเตี๊ยมไม่เจอแล้วล่ะแม่นางเอาที่นี่นี่ไงโรงเตี๊ยมเอาโรงเตี๊ยมอยู่ขวาสุดเลยโอเคเดี๋ยวข้าขอเคลียร์พื้นที่ด้านล่างนี้ก่อนนะว่าแต่ข้าต้องทำอะไรบ้างพั่วใช่พั่วไอ้ข้าไม่มีพั่วเพื่อนข้ามีแต่จอบเพื่อนเดี๋ยวข้าคอยทำแล้วกันนะทำความสะอาดไม่
是个钓鱼的好地方。这不是道友吗？
โอ้ท่านเจ้าหอเดี๋ยวไม่เจอแขกเข้ามาเล่าโอ้แขกคนนี้จะยืมครัวเราเพื่อปรุงปลานะท่านอะไรนะขอยืมครัวเหรอ อ๋อถ้ามาจากกุ้ยหยุนเหรออ๋อวามีสตรีนามว่าจี้ได้นำข้าวสาลี นั่นเป็นข้าวสาลีที่ข้าปลูกให้เองน่ะเอาละเขาให้เรายืมครัวเรียบร้อยดูซิมามีอะไรให้เราเข้าใจบ้างนี่คือวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารนะสามารถหยิบส่วนผสมจากที่นี่ได้จากนั้นก็ไปที่โต๊ะจัดการตามความเหมาะสมเฮ้ยนี่ detail ละเอียดนะถึงขั้นเราทำกับข้าวเองด้วยเฮ้ยเกม detail ลึกจัดโอ้โห แล้วเมื่อไหร่ข้าจะได้เป็นจอมยุทธเด้แล้วเนี่ยฮะอยากเป็นจอมยุทธเด้นะนี่ปลาคาร์ฟเงินตุ๋นโอ้โหเมนูแรกก็เดือดซะละ steam ตุ๋นวอกเคมาปลามาแล่แล้วก็เอาไปตุ๋นโอเคปลาหยิบมาแล้วก็มาแล่ปุ๊บใส่เข้าไปแล้วก็หั่นโชเชโชเชโชเดโชเดโชเดโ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 อ้โหโอ้โหเดือดเดือดจัดนี่สับขนาดนี้ปลาเละแล้วบ้างพ่อคุณเลยหยิบมาเอาไปใส่เข้าไปปึ๊บแล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยแล้วก็ใส่เข้าไปปึ๊บใส่เข้าไปโชเดโอเคผัดรวมกันเลยชงเชงชงเชงเอ้ยเดี๋ยวเราจะตุ๋นไม่ใช่เหรอตุ๋นมันต้องเอามาผัดด้วยเหรอ ตุ๋นไม่ค่อยน่าผัดนะแต่มันผัดออกมาแล้วมันเป็นตัวได้ไงวะเมื่อกี้มันเป็นชิ้นๆอยู่ไม่ใช่เหรอโอ้โหสุดยอดไปเลยฮะจากปลาตุ๋นเป็นปลาผัดได้ไอ้จากปลาผัดเป็นปลาตุ๋นได้อะไรอะต่อไปมันโถกับไข่คนมะเขือเทศโถเอาแป้งมาก่อนเลยเอาแป้งมาแล้วก็ไหนอะใส่เข้าไปแป้งมันนวดไหนเอานวดตัวนี้หาโต๊ะนวดอยู่ไม่เจอเอาแป้งแล้วก็ต้องมีน้ำน้ำไหนน้ำไว้แต่น้ำเอาน้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่ตักน้ำตักน้ำมาใส่เข้าไปใส่เข้าไปวางลงไปแล้วก็เอาแล้ว เราต้องใส่ในหม้อนึ่งเลยโอเคโอเคแล้วมันไม่นวดแป้งก่อนเหรอวะมันต้องนวดแป้งก่อนไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร detail อาจจะไม่ละเอียดนะนึ่งเลยนึ่งเลย ไประหว่างนี้ก็ทำอะไรอีกนะไข่คนไข่คนไข่หนึ่งเอาไข่ไปผัดก่อนหยิบไข่ลงไปแล้วก็ผัดผัดผัดเลยแล้วก็มะเขือเทศใส่แล้วก็ผัดอีกรอบนึงอันนี้เสร็จแล้วเหรอมันใช่ไหมเนี่ยทำไมซาลาเปามันใช่เหรอมันดำจังเลยอะเอาใหม่สิเอาใหม่สิอันนี้หั่นก่อนหั่นแล้วต้องไปผัดอีกทีนึงแหม detail เขามาแล้วก็ไปผัดอีกทีนึงฮะเปิดผัดผัดโชเดโชเดนี่คือจอมยุทธเดไม่3 ดาวแล้วตอนนี้เหลือ2 ดาวแล้วฮะเร็วเร็วบัวแต่ไปเสียเวลาตรงซาลาเปาไงตกลงภาพเป็นไงบ้างเอ้าแล้วมันโถเขาหายไปไหนอะมันโถเขาหายเฉยหนึ่งปึ๊บแล้วงงมากเมื่อกี้มันโถดำเฉยได้ยังเนี่ยดำอีกแล้วหรือว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหรืออ๋อนวดตัวนี้ปะเอานี่ไงมันต้องมานวดตัวนี้โอ้โหขอเริ่มใหม่ได้ไหมเนี่ยก็ว่าอยู่แป้งมันจะไม่นวดได้ยังไงไม่นวดแล้วไปนึ่งมันก็จะไม่ได้อะไรอ่ะเนี่ยมันต้องนวดก่อน แหมเราก็จะเข้าหม้อนึ่งอย่างเดียวเลยโอเคมารอบนี้ไม่พลาดละไปพลาดตรงวางผิดโต๊ะไงพ่อคุณเอ้ยโอเคได้แล้วมันโถวันน่ากินนะผมเอาไปเลยฮะร้อยเรียบแม่กว่าจะเสร็จเกือบไม่เสร็จแล้วไงพ่อคุณเอาละภารกิจอาหารก็เรียบร้อยได้อาหารมาเพียบเลยจากนั้นก็ส่งอาหารโอ้โหนี่เป็นแก๊ปด้วยเหรอเนี่ย เสบียงอาหาร ส่งอาหารนี่อ่ะเรียบร้อยคนแรกอันนั้นอะไรอะระยิบระยับอยู่อะฮึบฮึบได้อะไรเฮ้ยได้เหล้าเฉยสหายแล้วสหายของข้ามันอยู่ตรงไหนหมดเนี่ยเฮ้ยอาเฉินอาเฉินอยู่ด้านในเดี๋ยวเราต้องส่งอาหารให้ใครบ้างนะเดี๋ยวอาเฉินก็อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเคนี่ส่งอาหารโอ้เป็นไงโอ้เจ้าเก่งมากเลยเฟยปลาจานนี้อร่อยมากเลยอ่ะโอ้ท่านหมอเอาอาหารสักชุดไหมท่านหมอเอาละท่านหมอไม่ต้องการอาหารนะเราไปส่งอาหารต่อก่อนเหลือส่งให้อีก3คนนะตรงด้านบนตรงนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อนปึ๊บส่งอาหารให้จ้า คงจะเหนื่อยกันแล้วใช่ไหมจ๊ะแล้วก็ด้านบนอีกหนึ่งคนนะฮะตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรปึ๊บนี่ไงซุกมันซ่อนว่ะเหลือใครอีกเหลือเว่ยหงก็โยจิงเหอแล้วก็อย่างจื้ออยู่ด้านบนตรงนี้เราต้องขึ้นด้านขวาโอเคแล้วแต่ประชากรเขาออะไรอยู่ตรงนั้นวะนะยืนทำอะไรกันนะลูกเพ่คนเต็มเลยเหมือนเขาถกเถียงเรื่องอะไรกันสักอย่างอยู่แต่ว่าพอดีข้าเอาอาหารมาให้ท่าน
希望镇上能早点从。
นี่ข้าวอาหารมาส่งให้เป็นไงแซบบอแซบหลายแซบหลายเอาละเหลือเจ้าเว่ยหงก็โยจิงเหออยู่ไหนวะเนี่ยดูเหมือนไม่ได้อยู่ฝั่งนี้แฮะหรืออยู่ด้านบนนู้นข้าขอขึ้นไปดูได้ไหมอ่ะนี่ไงเว่ยหงก็โยจิงเหอโหอยู่ตรงกลางเลยมาข้าเกือบจะท้อใจไปแล้วน่ะเพราะพวกท่านมาซ่อมแซมสำนักกันอยู่นี่เองอ่ะรับไปเลยอาหารจ้ะอุ้ยได้รับเมล็ดพันธุ์ด้วยนี่ข้าส่งอาหารให้เรียบร้อยโอ้โหกว่าจะส่งครบ 6คนแล้วนี่อะไรเนี่ยสร้างหน่วยขึ้นมาใหม่โอ้ยได้จอบแล้วเย้ตอนนี้เราก็สามารถแบบ
你来了，今天有话吗？
นี่ใช่ไหมนี่ไงสามารถขุดได้แล้ว ไปให้เดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวพี่ขอจัดการแถวนี้ให้นะน้องนี่พวกน้องจะได้สบายอย่างนี้เราก็สามารถไปทำความสะอาดได้แล้วฮะพลังงานเราใกล้หมดยังโอ้โหยังพลังงานโคตรเต็มบอกเลยว่าเหลือๆหน้าที่เราทำความสะอาดตรงไหนบ้างนะแถวๆนี้ใช่ไหมแถวด้านล่างนี้เอาให้หมดอ่ะเก็บกวาดให้เก็บกวาดโอ้โห ผมกดรักความสะอาดอะดิ ไหนอีกตรงไหนอีกด้านล่างตรงนี้หมดแล้วอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โห อุกาบาตนี่มันสุดยอดจริงเลยนะมันทำลายบ้านเมืองของเราหมดยังอ่ะยังโอ้โหเยอะเหลือเกินทำไมนางไม่มาขุดเองเนี่ยทำไมนางต้องใช้ข้านี่ข้าคือจอมยุทธเด้ไม่เป็นไรถือว่าฝึกกำลังกายเอาราคาทำภารกิจของข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วละมั้งนี่ข้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วต่อไปเหลืออะไรอีกเฮ้ยเนี่ยมันมีส่วนของวิชาด้วยนะแต่ว่ายังเรียนรู้ไม่ได้เอ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นเอาไปดูวิชาแป๊บเดียวโอ้ฤดูใบไม้ผลิน้ำฝนฤดูฝนแล้วเหรอเดี๋ยวแป๊บเดียวฤดูฝนเฉยโอ้น้ำท่วมด้วยน้ำท่วมเอาละข้าจะกลับไปที่หุบเขามายาก่อนแล้วเราไปดูกันว่ามีสิ่งใดที่เราทำได้บ้างที่สวนของเราตอนนี้สวนของเราเอ้ยนี่ไงกระท้อหินก่อนเลยเราได้ต้องรอเช้าพรุ่งนี้เพราะว่าคืนนี้ดึกแล้วฮะเอ้ยเดี๋ยวใช้พลังงานให้หมดก่อนดีโอ้โห แล้วหินเยอะซะด้วยหินเยอะหมดยางหมดยางแถวนี้ผมจะใช้เรี่ยวแรงที่มีให้หมดโบ๊ะโอ้โหเลยนี่ใหญ่ใหญ่จัดโอ้โหใหญ่จัดใหญ่เหลือเกินใหญ่เหลือเกินเว้ยโอ้โห มาตัดต้นไม้ต่อร้อยหินแล้วก็ต้องตัดต้นไม้ด้วยไม้แถวนี้ก็ต้องตัดนะปล่อยไว้ไม่ได้อ้าวหมดพลังงานหมดแล้วจ้าได้เวลาไปนอนเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเช้าปั๊บ เหนื่อยเหลือเกินขอนอนก่อนสักแป๊บหนึ่ง เช้าที่แสนสดใสเช้านี้ดูเหมือนว่าฝนก็ยังจะตกอยู่สินะเราสามารถเก็บได้นี่เก็บให้หมดตรงนี้น่าจะหมดแล้วเหลือแค่รอพืชพันธุ์ตรงนี้ให้มันโต ดูดพลังวิญญาณมาฟื้นฟูจิตโอ้นี่ไงพืชพันธุ์กำลังโตแล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะขยายสวนออกมาตรงนี้แต่ยังไม่มีเมล็ดพันธุ์ปลูกหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนไม่มั่นใจแต่ฝนตกก็ดีนะไม่ต้องรดน้ำไงเมล็ดพันธุ์เหรออันนี้ข้าวสาลีอันนี้ข้าวไปทำกับข้าวนี่เมล็ดข้าวสาลี ไหนอันนี้อีกเฟอร์นิเจอร์อันนี้คือเฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่แล้วเฟอร์นิเจอร์นี่ไม่ได้ใช้อันนี้ไว้ตกแต่งบ้านนะนี่หน่อไม้อุ้ยหน่อไม้เพียบนี่เมล็ดเอาเมล็ดพันธุ์คืออะไรเนี่ยเอาลากมาใส่ไม่ได้ด้วยโอเคเรามีเมล็ดพันธุ์อีก2ลงไปเลยน้องถ้าเราเร่งโตมันก็ดีส่ง quest ได้ไวแต่ก็ ข้าจะไม่ได้ฝึกยุทธนะเซ่เราควรจะเก็บเรี่ยวแรงไปถางป่าตัวนี้ก่อน ดูถ้าเราต้องขยายสวนกันอีกเยอะเลยอ่ะเอาละฮะถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคนละหนึ่งทีนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะข้าจะเป็นจอมยุทธเด้ได้เลยอ่ะ